สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มาพบมหาเก้าเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับเกมพิเศษสาวร้อยเอ็ดปะทะกับหมากฮอสออนไลน์ขั้นเทพนะครับ มานะครับวันนี้กระดานที่1ว่ากันเลยนะครับ สาวน้อยสาวร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับไม่ใช่สาวแหล่บ้านนานะครับ ลองปะทะกับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้พบกับ ภูสนะบุญนะครับเรตติ้ง 1335 ครับ จะเป็นยังไงกระดานที่หนึ่งนะครับมาชมกัน มันๆเลยครับ สาวร้อยเอ็ดก็เป็นแฟนคลับ59นะครับวันนี้มาให้กำลังใจโดยการมา เล่นสัก นะครับแมตช์หนึ่งหรือว่าเกมหนึ่งนะครับเกมนี้ ประมาณ4กระดานนะครับ ลองดูใช้เวลาประมาณ11นาทีเศษ กระดานที่1นะครับยังดูไม่ออกว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบในช่วงนี้นะครับ สาวร้อยเอ็ดก็เดินรัดกลุ่มมากนะครับ ฝีมือเธอก็ใช้ได้นะครับ สามารถปราบ ระดับเซียนมาแล้ว บ้างแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อเพื่อสกัดไหม นะครับคิด ให้เวลาเธอคิดนะครับต่อเพื่อสกัดไว้นะครับ นะครับ สกัดไว้นะครับ ลองดูในกระดาษที่หนึ่งนะครับ ก็ อาจจะเครียดในกระดาษที่หนึ่ง นะครับทำไงครับกระดาษที่หนึ่งนะครับ สาวร้อยเอ็ด อ้าวนะต่างคนต่างก็จะเข้าฮอตแล้วคราวนี้นะครับใครเข้าฮอตแล้วใครจะ เข้าแล้วได้ดีกว่ากันนะครับดู นะ บักฮอตกันเทพแรกอย่างนี้นะครับก็เปิดโอกาสให้สาวร้อยเอ็ด พอที่จะเข้าฮอตได้บ้างนะครับ จากที่เสียเปรียบก็มา เสมอกันนะครับ อ้าวมาสกัดตรงนี้นะครับพอดีก็เท่ากับให้สาวร้อยเอ็ดได้เข้าฮอตครับ พอเข้าฮอตก็ ตามมา เสมอกันนะครับ ในรูปเกม แลกเพื่อจะเข้าฮอตตัวใหม่นะครับ คงจะ ยอม สลัดฮอตตัวหนึ่งแล้วเข้าตัวใหม่ครับ สาวร้อยเอ็ดทำได้ดีครับ ถือว่าทำได้ดีอยู่ ก็เดินหมากฮอตล่อให้ อีกตัว ของหมากฮอตขั้นเทพออกมานะครับออกจากฐานมาก็ ขยับหรือยังนะครับ ขยับออกมาแล้วครับคราวนี้นะครับพอขยับออกมา ความ ได้เปรียบของ สาวร้อยเอ็ดก็จะได้เปรียบมากขึ้นนะครับ กินครับ ไม่ปิดโอ้โหแบบนี้ก็แย่เลยนะ สาวร้อยเอ็ดแรกกินข้าวฮอตแล้วก็ตามลาวีตัวนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นสาวร้อยเอ็ดก็ถือว่า ชัยชนะกำลังจะอยู่ในกำมือ ตามกิน ตามอีก ก็ต้องให้กินฟรีตัวหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกินฟรีแล้วสาวร้อยเอ็ดก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับได้เปรียบชัดเจน ครับ อันนี้นะครับกระดานที่หนึ่งนะครับอยู่ที่กึ๋น ของใครนะครับระหว่าง หมากฮอตขั้นเทพนะครับ ให้กินฟรีนะเพื่อให้จบกระดานนะครับเอากระดานใหม่ต่อไปนะกับกระดานที่หนึ่งสาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ 1-0 ครับ ไปสู่กระดานที่สอง นะฮะ กระดานที่สอง สาวร้อยเอ็ด กำชัยชนะในกระดานที่หนึ่งแล้วนะครับก็ตุนไว้ในกำมือ เล่นสี่กระดานนะครับ วันนี้สาวร้อยเอ็ดปะทะกับ ออนไลน์ขั้นเทพนะครับเรือหมากฮอตขั้นเทพนะครับ อันนี้ขั้นเทพบุกเข้ามาอย่างนี้นะครับ กินนะครับ ก็แลกกันกินนะครับ อีกตัวมาด้านนี้นะครับ กระจายมานะ จะเป็นลักษณะของกองโจรนะครับบุกมา ครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาชม สาวร้อยเอ็ดจะสามารถ กำชัยชนะได้อีกไหมนะครับกระดานที่หนึ่งนะเธอก็ขึ้นนำแล้ว ตุนไว้ในกระเป๋า เอาไง โอ้ ถูกแหลกนะครับกินแต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้เสียหายมากนักนะครับ หลบไหม อ้าวนะครับ หลบไปก่อนนะครับ คงจะต้องเส้นสักตัวนึงนะครับ เส้นตัวหนึ่งนะครับ เพื่อได้เข้าฮอต หลบไปก่อน เนี่ยครับ สาวร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ใช่สาวแหล่บ้านนานะครับจั่วหัวเพลงก็ดนตรีสาวแหล่บ้านนานะครับ <laughs> เอาไงครับเอาไงครับ เผลอไหม หันเทพเผลอเนี่ยโดนนะครับเอายังครับ สกัดนะครับไม่สกัดอันตรายตัวนี้นะครับ สกัดไว้ก่อน ไม่ให้หมากฮอตเข้ามาตรงนี้ แบบนี้แย่เลยออนไลน์แบบนี้นะครับนั่นนะครับโดนแลกกิน2พร้อมนะฮอตด้วย นี่แหละครับชัดเจนแล้วสาวร้อยเอ็ด ก็กำลังจะกำชัยชนะอีกกระดานหนึ่งนะครับ จบเกมนี้สาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปสู่กระดานที่3เร็วๆเลยนะครับกระดานที่3โอ้สาวร้อยเอ็ดนะครับขึ้นนำไป2กระดานแล้วนะครับถือว่ายอดมากนะครับ สามารถที่จะ คว่ำ หมากฮอตออนไลน์ได้นะครับ2กระดานแล้วครับมาชมกระดานที่3จะเป็นอย่างไร ลบ เอามาตรงนี้เดี๋ยวให้กินฟรีนะโดนกินฟรีแน่นอนสำหรับออนไลน์ขั้นเทพนะครับ มาได้ยังไงนะครับเปิดกินไหม เปิดกินนี่กินเพื่อได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ กินเพื่อได้เปรียบไว้ก่อน สกัดกั้นการมา เนี่ยสกัดไว้ก่อนไม่ให้ไปไหน ลุยของฮอตครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร แต่กินคนเส้นคนละ2กินคนละ2อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ครับ กินฮอตได้ไหม โอ้แบบนี้ก็สวยนะครับ สาวร้อยเอ็ดยังไง สกัดแน่นี่สุดยอดสาวร้อยเอ็ดนะครับ กินมา สาวร้อยเอ็ดให้กินนะครับข้าวฮอตโอ้โหนี่คือเยี่ยมฝีมือนะครับสาวร้อยเอ็ดทำได้ดีมาก ก็กำลังจะกำชัยชนะอีกกระดานที่3นะครับ จะไปไหนตัวนี้นะครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้ของฮอต หรือเข้าก็ต้องเส้น คำว่าเส้นก็แต่ว่าต้องเสียหมาก อ้าวไม่ เดินต่อนะครับยอมจบนะครับกระดานนี้ สาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ 3-0 ครับ นำห่าง 3-0 เลย กระดานที่ 4 กระดานสุดท้าย ด่านสุดท้ายนะครับ โอ้โห ฝีมือเยี่ยมนะครับวันนี้สาวร้อยเอ็ดมาได้แจ๋วนะครับ สามารถรับมือแล้วก็จัดการกับ หมากฮอสขั้นเทพได้ สบายมือเธอแล้ว เนี่ยเธอก็มาบ่อยนะครับมาได้มาอยาก ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในช่องของมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ สาวร้อยเอ็ดผู้ตาหวาน นะครับ มาแทรกกิน ไม่ให้กินอยู่แล้วนะครับ กระดานนี้กระดานสุดท้ายยังไงสาวร้อยเอ็ดก็เป็นฝ่ายชัยชนะอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะชนะ สกอร์ 4-0 หรือ 3-1 นะครับดูนะครับ แหลกกินไปงั้นนะครับ นะครับกินคนละ2ตัว <coughs> ไปแล้ว ดูสาวร้อยเอ็ดจะ เล่นบทสวยนะครับดูนะครับ แหลกกินแล้วครับ สาวร้อยเอ็ดก็จะจัดการนะสาวร้อยเอ็ดนะ เส้นนะครับโยนให้กิน ชับมา ชับก็ฮอตฆ่าฮอตเลยนะครับจากการฆ่าฮอตกิน2คืน นะทำให้หมากมาเสมอกันแต่ว่า สาวร้อยเอ็ดได้เปรียบหมากได้เปรียบรูปเกม นะครับจะไปไหนตัวนี้ครับ จะไปไหนนะครับ สาวร้อยเอ็ดจัดการนะคราวนี้นะครับกระดานที่4กระดานสุดท้ายนะครับสวยงามมากนะครับนำ โด่งแล้วจะมานำขาดลอยอีกเนี่ยนะครับ จบแล้วครับกระดานนี้ แบบนี้ มันมีที่ไปแล้วครับ ให้กินฟรี กินฟรียังไม่ได้เข้าฮอตอีกนะครับ ครับจบเกมสาวร้อยเอ็ดชนะขาดลอย 4-0 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณสาวร้อยเอ็ดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ